การปฏิบัติ ธรรมก็ดีหรือสร้างคุณงามความดีก็ดี ทำอะไรก็ดีทำไมจึงไม่สำเร็จสักที มีความเพียรแบบไหน จะต้องให้ได้รับความสำเร็จจะทำยังไง นี่ก็ถาม มา อาตมาก็บอกว่าเราก็ต้องเพียรให้ถึงที่สุดที่ เพียรถึงที่สุดยังไงเขาถาม ทำยังไงถึงจะเรียกว่าถึงที่สุดนะ จริงๆแล้วของการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ญาติโยมก็ดีพระคุณเจ้าก็ดี ที่เรามองกันในทั่วไปนี่นะ เราปฏิบัติกัน มีความเพียรแต่ว่ามันไม่ถึง เพียรกันนิดเดียวแล้วก็ หยุดละ แล้วก็พูดกันว่าแหมเพียรเท่าไหร่ก็ไม่บรรลุสักที แล้วมันจะเอาอะไรมาเป็นเหตุในการนี้จะสำเร็จบรรลุล่วงด้วยกันสักทีพอเพียรเท่าไหร่ก็ไม่จบ ก็เป็นอย่างนั้น ทีนี้ความเพียรเนี่ย ท่านจึงวางรากวางฐานให้เราได้เรียนรู้ไว้ว่า การที่จะต้องฝึก เดินทางให้ถึงจุดหมายปลายทางเนี่ย เราต้องไปให้ถึงนะ หรือตั้งวัตถุประสงค์ไว้ให้ไกล แต่ต้องไปให้ถึง เราก็เหมือนกันแหละทุกคนเนี่ย ถ้าเราตั้งใจไว้ อย่างดีแล้วอย่าไปถอย อย่าไปถอยนะ มองโลกให้ไกล หรือดูจุดหมายปลายทางให้ไกล แล้วต้องไปให้ถึง ฉะนั้นเราก็ต้อง มีความเพียรว่า ทำบุญให้ถึงพร้อมขึ้นมา สร้างบุญให้มี สร้างบุญก็คือมีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ปฏิบัติธรรมกันไปเรื่อยๆของตนเอง ที่ตั้งใจศึกษาและปฏิบัติ ได้คุณงามความดีอย่างเนี้ยอันนี้ก็เรียกว่า ได้สร้างฐานที่ตั้งมีความเพียรขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นความเพียรท่านจึงบอกว่าความเพียรสี่ประการคือหนึ่งสำรวมไม่ให้มันเกิดขึ้นมาบ่อย สอง <coughs> ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ประหารละมันทิ้งมันซะ <coughs> ข้อที่สามก็ทำ กุศลให้มันเกิดขึ้นอีกทำภาวนาให้มันเกิดขึ้นมาอีกที่สี่ ก็รักษา งามความดีที่ตนได้ทำไว้เนี่ยให้มันเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้เรื่อยๆนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการประพฤติปฏิบัติที่นำพาเพื่อให้เข้าจุดหมายปลายทางของการดำรงชีวิต